ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราหยุดพักการทำงานกับการต่อรถแห่มินิเนาะครับผมเนื่องจากสภาพอากาศครับ เมื่อกี้ฝนมาแล้วก็ทำงานไม่ได้นะตอนนี้ก็เริ่มได้ขยับออกมาจอดด้านนอกครับ เริ่มจะทำงานแล้ว แต่พี่น้องครับ ขยับมาปุ๊บฝนตกปั๊บพื้นเละนะฮะเราก็ยังทำงานได้ครับตอนนี้ ก็ช่างหนุ่ยกำลังขึ้นบานท้ายนะครับ เข้าสู่กระบวนการทำบานท้ายแล้วครับ ก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ อีกไม่เยอะครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ ต่อโครงรถแห่มินิร้านเวย์เซอร์วิสครับ
พระมาถามซื้อร้านขายว่าได้
เมื่อกี้มีพระอาจารย์สนใจนะครับ แวะมาถามซื้อ พระอาจารย์ถามว่าขายเท่าไหร่รถที่ร้านเหรออันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ <laughs> เป็นรถของคุณครูทรงฤทธิ์นะครับผม โอเคครับ ฝากผลงานด้วยครับ